MU135 โปรดต้อนรับ ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ยินดีมากนะครับกับทุกท่าน ก็ขอ เป็นตัวแทนของ ผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรในมหาวิทยาลัยมหิดล ทั้ง ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน กล่าวต้อนรับน้องๆทุกคน ที่เป็น MU 135 หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า 135 มาจากไหน แต่เล่าประวัติสั้นๆให้ฟังว่ามหาลัยมหิดลเนี่ย เดิมทีเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ย ได้ตั้งโรงเรียนแพทยากร เมื่อพ.ศ. 2432 แต่ว่าเราเริ่มรับนักเรียนรุ่นแรกเนี่ย 2433 ซึ่งเป็นรุ่นที่1 เพราะฉะนั้นถ้าหักลบกันน้องๆก็จะเห็นว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 135 พอดีของมหาลัยมหิดล ก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับที่เข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดล ชื่อมหิดลเนี่ยเป็นชื่อพระราชทาน ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ทรงพระราชทานนามของสมเด็จพระราชบิดาให้กับพวกเราเป็นชื่อมหาวิทยาลัย แล้วถ้าน้องๆดู ตราสัญลักษณ์ของมหาลัยมหิดลที่เห็นอยู่บน สิทธาคารเนี่ยนะครับก็จะเห็นตัวมอม้า ซึ่งเป็นตราพระราชสกุล แล้วก็จะมีคำขวัญหรือมอตโต้ของมหาลัยติดอยู่ว่าอัตนังอุปมังกเร ซึ่งก็จะอยู่ในเนื้อเพลง เทิดพระนามมหิดลด้วย ความหมายของคำขวัญอันนี้ที่เป็นภาษาบาลีเนี่ยก็หมายถึง พึงปฏิบัติต่อผู้อื่นเนี่ยเหมือนกับที่เราอยากปฏิบัติต่อตัวเอง เพราะฉะนั้น ทำอะไรให้กับคนอื่นเนี่ยก็คิดเสมือนหนึ่งว่าเราอยากให้เกิดอะไรกับตัวเราเราก็ทำแบบนั้น สิทธาคารเนี่ยเป็น หอประชุมที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสถาปนิกที่ออกแบบเมื่อ 20 ปีก่อนเนี่ย ตั้งใจที่จะออกแบบให้ มีลักษณะเหมือนกับดอกกันภัยมหิดล ซึ่งวางนอนตะแคงอยู่ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยเป็นทองแดง น้องๆจะเห็นว่าเป็น ออดิทอเรียมที่ถือว่ามี อะคูสติกดีที่สุด แล้วก็สามารถที่จะ ไม่ใช้ไมโครโฟนได้ยินทั่วทั้งหอ สำหรับคนที่เป็นนักร้องแล้วก็ประสานเสียงอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องใช้เครื่องเสียงก็ได้เพราะว่าอะคูสติกผนังต่างๆเนี่ยจะดีมาก เปิดใช้งานมาปี 2557 นี่ก็เป็นปีที่ 10 ที่เราเปิดสิทธาคารใช้มา อันนี้ก็ให้น้องๆรู้ประวัติสถานที่แห่งนี้ ในตัวมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเรามีจุดกำเนิดมาจาก Health Science แต่ว่าต่อมาเนี่ยเราก็มี Science Technology เข้ามา แล้วก็มี Social Science รวมทั้ง Management เข้ามา เพราะฉะนั้นใน 37 ส่วนงานคือคณะสถาบัน แล้วก็องค์กรต่างๆที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยที่เกิดการเรียนการสอนเนี่ยน้องๆจะมี การ combine ของกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วก็ทางด้านสังคมศาสตร์ การจัดการต่างๆเข้ามาอยู่ร่วมกัน เรามีความมุ่งหวังว่ามหาลัยเราเนี่ยจะเป็นที่รวม ที่จะทำให้เกิด สุขภาวะที่ดีที่เราเรียกว่าเป็น holistic well-being กับ คนทั้งในประเทศและก็ในประชาคมโลกด้วย จะเห็นว่ามหาลัยมหิดลเนี่ยดูแล ร่วมกันในคณะต่างๆเนี่ยเพื่อร่วมสานภารกิจที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีสุขภาวะที่ดี ตั้งแต่เกิด เติบโตขึ้นมา เรียนรู้ทำงาน แล้วก็จนกระทั่งสูงวัยอย่างมีประสิทธิภาพ จนในที่สุด ตอนเสียชีวิตเราก็ยังดูแลให้เกิดการเสียชีวิตอย่างที่ไม่เป็นทุกข์ทรมาน อันนี้ก็จะเห็นภาพโดยรวมตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิตได้ว่าเราเนี่ย ภาคส่วนต่างๆของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะช่วยกันดูแลสุขภาวะของประชาชน Goals ที่สำคัญเนี่ยเรายึด SDG คือ Sustainable Development Goals ความจริงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สหประชาชาติเนี่ยร่วมกันคิดขึ้นมาแล้วประกาศเมื่อปี 2015 แล้วก็ใช้กันมาจนปัจจุบันนี้ หมายความว่าเราต้องดูแลคนเนี่ยให้ มีกิน ไม่เจ็บ มีสุขภาวะที่ดี แล้วก็ดูแลสังคมสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดี ไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือในน้ำ แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ดีทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างเหมาะสม เพราะฉะนั้นไม่ว่าน้องๆจะอยู่ในคณะไหนก็ตาม ก็ล้วนแต่มีจุดประสงค์ที่ทำให้คนและโลกใบนี้เนี่ยมีสุขภาวะที่ดีร่วมกัน ผมเปรียบเทียบ กับ คำพูดของเซอร์ไอแซคนิวตัน ซึ่งเป็นคนพบเรื่องกฎของแรงโน้มถ่วง มีคนถามเซอร์ไอแซคนิวตันว่า เพราะอะไรเขาถึงได้ค้นพบ สิ่งสำคัญแล้วก็เป็นผู้นำ ในความคิด เขาบอกว่าเนื่องจากเขาเนี่ยยืนอยู่บนบ่าของยักษ์ทำให้เขามองได้ไกลขึ้น ยักษ์ที่เขาพูดถึงเนี่ยความเป็นจริงก็คือเป็นภูมิปัญญาที่มาตั้งแต่คนรุ่นก่อนสะสมมาจนถึงปัจจุบัน น้องๆเข้ามาอยู่ในมหาลัยมหิดลเนี่ย ผมก็อยากจะเปรียบเทียบว่าน้องๆเนี่ยได้ยืนอยู่บนบ่าของยักษ์ เพราะว่าภูมิปัญญาทุนปัญญาที่เกิดขึ้นรวมทั้งทุนสังคมด้วยของมหาลัยมหิดล ที่เกิดมา135 ปีจนวันนี้เนี่ย เป็นภูมิปัญญาที่จะทำให้น้องๆเนี่ยได้อาศัยที่จะ มองไปข้างหน้าแล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ทำให้เกิดสุขภาวะกับ ประชาชนชาวไทยและก็ประชาคมโลกด้วย มหาลัยเราเนี่ยเน้นเรื่องของ empowering learners หรือการให้อำนาจผู้เรียน หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะผู้เรียนทำไมไปมีอำนาจ อำนาจที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่อำนาจในการสั่งการอะไรแต่เป็นอำนาจที่น้องแต่ละคนเนี่ย จะเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นอยากจะทำในอนาคต แล้วก็ได้ทดลองทำสิ่งต่างๆที่อยากจะทำ มาทำให้เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัย น้องๆก็อาจจะทำให้เกิด ความผิดพลาด หลายอย่างได้ลองผิด ลองผิด ลองผิด ลองผิดหลายทีแล้วก็กลายเป็นลองถูกได้ คือให้รู้ว่าความล้มเหลว ความไม่สำเร็จต่างๆเนี่ย ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราพัฒนาแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ขึ้น ในที่สุด เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะ support น้องๆใน3ด้านที่สำคัญด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเรามีเครือข่าย เรามีอาจารย์ที่ทรงคุณภาพไม่ว่าจะอยู่ในมหาลัยหรือข้างนอกในส่วนราชการในภาคเอกชนที่น้องๆอาจจะไปได้ประสบการณ์จริงแล้วก็ได้ไปทำงานในด้านนอก ระหว่างที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย ในมหาลัยเองเนี่ยน้องๆจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย ที่หาที่อื่นไม่ได้ แล้วก็เป็นจุดที่น้องๆได้ทดลองได้ทดสอบสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะรู้แล้วก็คิดจะทำ รวมทั้งสภาพแวดล้อมก็เป็นสภาพแวดล้อมที่ดีคือถ้าเข้ามาในมหาลัยมหิดลที่ศาลายาเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าในพื้นที่ 1,241 ไร่ของเราที่ศาลายาเนี่ย อุดมไปด้วยต้นไม้แล้วก็สภาพความเป็นอยู่ที่ ดีมีสภาพแวดล้อมที่ดี น้องๆอาจจะไปหาความรู้ข้างนอกบ้างเช่นอาจจะ ตอนเย็นๆอาจจะไปซอยตั้งศิลป์บ้างไปหาอะไรกินข้างนอกบ้าง คืออันนี้ก็เป็นชีวิตในมหาวิทยาลัยซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้บ่มเพาะให้น้องๆเนี่ยมีเครือข่ายแล้วก็ เรียนรู้โลกอย่างกว้างขวางเพิ่มขึ้นในอนาคต ขอให้ใช้เวลาตลอดเวลาที่อยู่ในมหาลัยมหิดลเนี่ย ได้ประสบการณ์จริงแล้วได้ประโยชน์สูงสุดจากในตัวมหาวิทยาลัยในขณะเดียวกันก็ สนุก และมีความสุขกับการใช้เรื่อง virtual reality augmented reality ซึ่งมีอยู่ทุกภาคส่วน เป็นการเรียนออนไลน์ เรียนนอกเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยหลังจากพวกเราจบออกไป เรายังต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราเนี่ยจะได้จากมหาวิทยาลัย เราเน้นเรื่องของ personalized education ความหมายอันนี้ก็คือว่า ให้น้องๆเนี่ย customize สิ่งที่ตัวเองอยากเรียนได้ด้วยตัวเองระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่เป็นภาคบังคับก็อีกระดับหนึ่ง แต่เราพยายามที่จะให้สัดส่วนตรงนี้มีจำนวนมากขึ้นทุกวัน แล้วก็สามารถให้เป็น self-paced ได้ด้วยตัวเอง หมายความว่าบางคนอาจจะอยากเรียน 2 ปี แล้วออกไปทำงานสัก 2 ปี แล้วค่อยกลับมาเรียนอีก 2 ปีก็ได้ คือตรงนี้เราก็จะผ่อนคลายให้มีความ flexible มากขึ้นในอนาคต ทีมบริหารแล้วก็ท่านคณบดีท่านผู้อำนวยการทุกสถาบันเนี่ย ก็จะร่วมกัน ให้น้องๆเนี่ยสามารถเรียนจบออกไป แล้วก็ออกไปทำให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ในประเทศไทย แล้วก็ในสังคมโลกอย่างเป็นจริง เราเรียกว่าทำให้เกิด impact to the real world อันนี้ก็เป็นความมุ่งหวังของมหาวิทยาลัย ว่าจริงๆการเข้ามาเรียนเนี่ยไม่ใช่เรียนเพื่อให้ได้ปริญญา แต่เรียนเพื่อที่จะประยุกต์เอาความรู้ที่ได้เนี่ย ไปทำให้เกิดประโยชน์กับมวลมนุษยชาติ ซึ่งเป็นปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหิดลเรา ซึ่งเป็นพระดำรัสของสมเด็จพระราชชนกว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่ ที่การเรียนรู้เท่านั้น แต่อยู่ที่การประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มี ครอบครัวที่มีความสุข มี ความสนุก กับการเรียน ตลอดระยะเวลาที่อยู่ในมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเป็น 4 ปี 6 ปี หรือ 8 ปีก็ตาม แล้วก็ได้ลองผิด ลองผิด ลองผิด และได้ลองถูกบ้าง ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จตลอดระยะเวลาที่เข้ามาศึกษาอยู่ในมหาลัยมหิดล ขอบคุณครับ